กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับกับช่วงเข็มขัดสั้นวันอาทิตย์นั่นเองมันก็เป็นรายการที่แบบว่า เราไม่รู้ตอนจบนะครับตอนเปิดมามันมาแบบเนี้ยแต่ตอนจบมันจบอีกแบบหนึ่งโอเคจะเป็นยังไง ไป
Who's a better superhero, Thor or Loki?
Thor!
Why would you say that?
Because he can make it thunder and lightning, and he has a big hammer.
อืม
And sometimes he hits the hammer on the ground, and all the bad guys fall down just because he's so strong, and he can knock them over with just his hammer.
อืม อ่าฮะ
See, he needs a hammer. I push you over with my bare hand.
โลกิกวนตีนแบบนี้เออ โลกิก็ถามเด็กนะครับทอกับโลกิชอบใครใครเก่งกว่ากันนะครับใครเออประมาณนั้นแหละอืม เด็กบอกว่าทอเพราะทอเท่นะมีค้อนเอาค้อนฟาดพื้นเนี่ย ศัตรูกระเด็นนะครับโลกิแม่งผลัก ไม่เห็นต้องใช้ค้อนเลยผมใช้มือเปล่าๆเนี่ย กวน
Ve toplar.
อืมอืมอืมแม่เสกลูกบอลมาอ่า
Hadi oynayabilirsiniz. Başlayın bakalım.
งงดิ
Ve toplar.
เอาใหม่งง โอเคอ่าเขาบอกให้ดูเด็กคนที่
Hadi oynayabilirsiniz.
ใส่เฟือก นะครับ
Başlayın bakalım.
<laughs> เห็นแล้วเว้ย มือมันทะลุเฟือก เอามานะ เห็นไหม มือทะลุเฟือก อืมเป็นการตอบคำถามที่ดี งง แต่เคยเห็นมุกมุกแบบนี้อยู่นะอ่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับเหมือนผู้หญิงสัมภาษณ์ผู้ชายนะครับประมาณว่าเรื่องดูดบุหรี่ดูดวันละกี่ตัวนะครับ ได้เงินเท่าไหร่ดูดไปเท่านี้เดือนนึงต้องเสียเงินเท่าไหร่ถ้าทำแบบนี้สิบปีซื้อเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวได้แล้ว ไอ้คนสูบบุหรี่นะครับบอก แล้วคุณได้สูบบุหรี่ไหมไม่ แล้วไหนเครื่องบินเจ็ตคุณ เจ็บ อะ แค่นี้ก็เอาเหรอแค่นี้ก็เอา
I think the pool's a little full. Let's see.
อืม
Yeah, that's pretty full. Shit! Fuck, I'm gonna get the yard wet. Shit.
โอเคมันน้ำท่วมอยู่แล้วแหมจะไปห่วงเรื่องระดับน้ำในสระทำไมเนี่ย อืม อืมเยี่ยม อืม นั่นไงว่าแล้วพี่ต้องมานะครับเออเสื้อติดใช่ไหม เสื้อติดอ่า อ่าเปิดเปิดใช่แค่นี้นะครับ อืม อืมนี่เปิดตรงนี้เลย <laughs> เออเฮ้ยอันนี้คนไทยเปล่าวะ ถอดนะครับไอ้นี่ผมเหมือนเคยดูใน Facebook ผมกำลังคิดว่าคนไทยหรือเปล่านะครับ ไม่ได้คิดอย่างอื่นเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคถอดเสื้อ ทำไมทำยังไง อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องทำไมอ่ะ เฮ้ย เอาแล้วไง อย่าบอกว่าเฟี้ยงลงน้ำนะ เออเอาเอาเข้าไป เออปล่อย เออเออ เออ เยี่ยม <laughs> เยี่ยมเยี่ยมก็ได้ครับเยี่ยมก็ได้น้องแม่งโหด
I would react to getting robbed.
อืม จะทำยังไงนะ react แบบไหน
My wallet? Yeah, I can get my wallet.
เมื่อ เอ่อเมื่อโดนปล้นนะครับ อือฮะ อือฮะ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 อ่ากระบอง อืม เออไม่ออกอีกออกออกออกท่อนเดียวอีกเออ เออเอาใหม่เออนี่ก็ออกท่อนเดียวอยู่ดี เออออกครบแล้ว <laughs> มึงโดนจ้วงแล้วถ้าช้าขนาดนี้เนี่ย
Hey, Brooke, move your butt out my face.
เออป้าถ่ายรูปทำไมเนี่ย <laughs> มึงแกล้งเขามึงโดนแกล้งคืนเนี่ยแบบนี้ดังเปี้ย ไม่อยากจะคิด แสบขนาดไหนเนี่ย ไม่แตก อ่าจิ้มดิจิ้มจิ้มจิ้ม เอา ทำไมอ่ะเอาชิบหายแล้ว เรียบร้อยนะครับ แล้วของขวัญไปไหมน่ะของขวัญไปไหมไม่น่าจะไปนะไปตีลูกโป่งนะ อืม อืมไม่โดนโอเคไม่โดน อันนี้ก็ไม่น่าจะโดนห่างเลย เอาอีกแล้วพ่อใหญ่นี่อีกแล้ว <laughs> เฮ้ยพ่อใหญ่นี่เท่ว่ะ ให้ไม่ได้อย่างนี้ <laughs> เฮ้ยคนไทยหรือเปล่าวะใครดูคอมเมนต์เนี่ย อือหือ
And give them three thousand pounds, which we get into their bank account tomorrow, same time. Bless you.
อื
Right, so.
มโอเคนะครับเสียงจามได้ออกทีวีมีการ bless you ด้วยไหม พระเจ้าคุ้มครอง
So the good thing about having a former police dog
อืมหมาตำรวจ
and a teenager who might get into stuff is
เออรู้สึกว่าจะเละนะ ครับ
find stuff.
อืมกำลังหาอะไรบางอย่าง
In the world?
เป็ด
She keep it in her closet.
โอเค หมาหมามันได้กินลูกเป็ดนะครับอ่าเรียบร้อยเป็นเพื่อนกันเรียบเรียบร้อย แต่ไม่ใช่กับไอโบ้นะครับ ผมว่าไอโบ้แดก อือหือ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  <laughs> อย่าหาทำนะครับแบบนี้เพราะบ้านใจกล้า Make up tutorial อ่าฮะ อ่า โอเคกรีดมันสีนี่แหละ อ่าโป๊ะปะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเคเหมือน อือหือ อืม อืม snap to อ๋อแล้วก็เป็นผงนะครับ มันไม่มีจริงหรอกแหม
In opposite directions to see who your dogs love more.
อืมหมาจะรักใครมากกว่ากัน อ่า อ่ายังไงยังไงน้องน้องเอาไง น้องงงอยู่น้องงงอยู่ อ่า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  เออเอาน้องไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เออเออ โอเค เป็นไอโบ้ไม่ได้นะครับใครถือของกินมันวิ่งไปหาคนนั้นแหละไม่ใช่ไม่ใช่แม่ไม่ใช่พ่อมันก็ช่าง มันวิ่งไปหาคนนั้นเลย <laughs> Knock it off มีตัวอะไรข้างในแน่เลย อ่าฮะ สวัสดี
What are you doing, little sweet?
จริงโอ้และคุณ
Huh? <laughs> You don't want me to pet you?
อู้น่ารักจัง
Come on back out.
เห็นแรคคูนแล้วคิดถึงทัชแมเนียนนะครับ ไอเนี่ยตัวร้ายพอๆแรคคูนเลย แรคคูนนี่ชอบคุยถังขยะเลยเท่าที่ผม ได้สัมผัสไม่ได้สัมผัสเท่าที่ผมรู้มากูจะไปสัมผัสแรคคูนตอนไหนวะ ทำไมมัน next digging level อะ โอเค ได้แผ่นเหล็กมาสองแผ่น อ่า แปะพิมพ์ลงไป อือฮึ ทากาวพอดีเป๊ะ ใส่ลูกปืนเนี่ย อือฮึ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคล้ายๆเคยดูอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะทำอะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่ใช่สิ โอเค เห็นแล้ว เครื่องกระเทาะเปลือกลูกนัด จำได้ละ เออ ก็มึงดูจนจบอ่ะ จำไม่จำไม่ได้ก็แปลก อืม อืม รดน้ำต้นไม้ เป็นต้นไม้ปลอม เอ๊ะ ทีนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะ ไม่จี๊ดจ๊าดเลย เสาเมามีมจี๊ดจ๊าดกว่านี้เนี่ย อืมอืม ไม่เป็นไรเนี่ยครับ มันก็คงแบบว่าไม่ฮากันทุกอาทิตย์หรอกมั้ง ประมาณนั้นแหละ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า บาย สวัสดีครับ เย้